ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัทยาสังวราวค่ะ อยู่โรงเรียนตันติวัฒน์ค่ะ อยู่ป หนึ่งทับห้าค่ะเพื่อนรู้ไหมคะ เดือนนี้มีงานบุญใหญ่ศาสตร์เดือนสิบ ขนม เดือน สิบมีขนมไข่ปลาใช้แทนเครื่องประดับ ขนม ลา เอาไว้ทำเสื้อผ้า ดีซัมใช้แทนเงิน ขนมพอง ใช้แทนแพร ขนมบ้า ใช้แทนของเล่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัญญออนด้วงฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อน้องนับตังค่ะ เลขที่สิบสองค่ะ อยู่ชั้นป หนึ่งทับสองนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับขนมเดือนสิบให้ฟังนะคะอย่างแรกค่ะ คือขนมไข่ปลานะคะ ใช้แทนเครื่องประดับค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขนมดีซัมนะคะ ใช้แทน ใช้แทนเงินนะคะ ต่อไปขนมบ้านะคะ ใช้แทนของเล่นค่ะ ต่อไปขนมลานะคะ ใช้แทนผ้านุ่มห่มค่ะ ต่อไปขนมพองนะคะ ใช้แทนแพรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมินัทไทยกลาง ชั้นป หนึ่งทับสามเลขที่สิบครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวันศาสตร์เดือนสิบครับ วันศาสตร์เดือนสิบเป็นประเพณีของชาวปากใต้โดยเฉพาะ คนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ใช้ในการทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วครับ ที่ใช้ในงานเดือนสิบมีอยู่ห้าอย่างครับ ได้แก่ ขนมลา ใช้แทนเครื่องนุ่งห่มครับ ขนมพอง ใช้แทนเรือหรือแพบุญครับ ขนมไข่ปลาใช้แทนเครื่องประดับครับ ขนมบ้าใช้แทนลูกสะบ้าในการละเล่น ในวันสงกรานต์ครับ ขนมดีซามใช้แทนเบี้ยหรือเงินครับ และต่อไปนี้จะเป็นการจัดหมับให้ดูครับ นี่ครับนี่คือหมากที่ใช้ในการทำบุญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรพิน ปหินา ชื่อเล่นชื่อน้องทับทิม เรียนอยู่ชั้นป หนึ่งทับห้า โรงเรียนตันติวัฒน์ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเกี่ยวกับขนมที่ใช้ในประเพณีทำบุญสารทเดือนสิบ เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช จะเริ่มตั้งแต่ วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ เรียกว่าวันรับตายาย จนถึงวัน แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ เรียกว่าวันส่งตายาย ขนมที่ใช้มี หนึ่ง ขนมพอง ทำจากข้าวเหนียว นิยมทำเป็นรูปเรขาคณิต เช่นรูปวงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ใช้แทนแพสำหรับ ผู้ล่วงลับข้ามห้องมหันลบค่ะ สอง ขนมลา ทำจากแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งข้าวเหนียว และน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าว ใช้แทนเครื่องนุ่มห่มแพรพัน สาม ขนมบ้า ทำจากแป้งข้าวเหนียวผสมแป้งข้าวเจ้า และน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าว ใช้แทนลูกสะบ้าที่ใช้ในการเล่นในเทศกาลสงกรานต์ เพราะรูปทรงของขนม เหมือนขนมบ้า เหมือนลูกสะบ้าที่ใช้ในการเล่น ในสมัยก่อน สี่ ขนมดีซำหรือขนมเจาะรู ใช้แทนเบี้ยสำหรับใช้สอย เพราะรูปทรงของขนมเหมือนกับเบี้ยที่ใช้กันในสมัยก่อน ห้า ขนมกงหรือขนมไข่ปลา ทำจากแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งข้าวเหนียวและน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าว ใช้แทนเครื่องประดับ ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าขนมที่ใช้ในประเพณีนี้ทำบุญสารทเดือนสิบล้วนแล้วแต่มีความหมายด้วยกันทั้งสิ้น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่อเด็กหญิงบัญญพัฒน์จิตตาวุฒิเลขที่สามสิบอยู่ปหนึ่งทับห้าวันนี้หนูจะมาพูดวันเดือนสิบค่ะ วันสารทเดือนสิบเกิดมาจากโบราณ ลูกหลานได้แสดงความกตัญญูกับปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ขนมต่างๆและผลไม้ต่างๆที่ประกอบพิธีได้ ขนมต่างๆที่แล้วก็พิธีที่สำคัญมากที่สุดก็คือขนมหายางมีขนมชาวไห้ใช้แทนเครื่องประดับได้อย่างที่สองคือขนมทองใช้แทนเรือและแพอย่างที่สามก็คือขนมลาใช้แทนเสื้อผ้าได้อย่างที่สี่ก็คือขนมจอกคู่ใช้แทนเบียร์ได้อย่างที่ห้าขนมขนมบาใช้แทนลูกบาในการเล่นสงกรานต์ได้หนูขอสัญญาว่าจะรักษาประเพณีวันสารทเดือนสิบต่อไปขอบคุณค่ะ